ต้องกดสบู่จุ๊บจุ๊บจุ๊บอย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วเราก็มาเปิดก๊อกก็ล้างต่อล้างต่อ
ล้างตรงไหนบ้างคะ
นี่มื อเรายังเปียกอยู่
ค่ะ โอเค ล้างหลังมือค่ะ อธิบายด้วยสิคะ
นี่เลย แล้วก็ต้องล้างอย่างนี้นะคะ นี่วิธีการล้างมือนะคะ มันง่ายมากเลยสิ เห็นไหมคะนี่
หลังมือด้วยนะคะ
โอเคนี่
ข้อมือด้วยค่ะเพื่อนๆ
โอเคข้อมือด้วย
เกามือด้วยค่ะเพื่อนๆ โอเค เสร็จแล้วเราก็ ล้างน้ำเลยนะคะ
โอเค
แล้วก็ถูด้วยค่ะ ถูให้ฟองออกหมดนะคะ โอเคค่ะ แล้วคลิปหน้า
คลิปหน้าเดี๋ยวเราค่อยทำต่อไปนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย